มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาไม่วาดกาหุงใส่หัวแล้ว ไอ้เหี้ย มาวาดมา มาวาดลงตรงนี้ก็ได้นี่ ลงลงเด้อน้ำลึกด้วย น้ำขึ้นสูงนะคะ เดี๋ยวให้ช้างกินน้ำก่อน ร้อนนะคะวันนี้
กินแล้วก็ขาดตกเลย
เอานอนแช่เลย เย็นสบายเลยน้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะแม่แม่คะวันนี้
ลงไปแช่น้ำให้สดชื่น น้ำก็จะ ไหล ไหล
น้ำไหลนะคะ
แรงอยู่นะครับเพราะว่าประมาณ คล้ายๆกับช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ปกติน้ำแถวบ้านทุกปี ในช่วง เดือนเมษา
โอ้งามงามงามไว้นะ เออเออมาเด้อมาเด้อ เย็นไหมเย็นไหม ลึก หันทางมาหันมาทางนี้ลูกเดี๋ยวน้ำลึกเดี๋ยวน้อง นี่ โอ้ยโอ้ยงามโชค <laughs> งามโชค งามโชค งามโชคว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้ว วัวมาแล้วเด้อวัวมาแล้วเด้อวัวลงแล้ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วพี่งามมาเร็วกระดุบกระดุบมาเร็ว กระดึบกระดึบกระดึบมาเร็วลูกมาเร็วเร็วมาหาแม่วาดเร็ว เอาว่ายตามมาแล้วว่ายตามมาแล้วเออมาฝั่งนั้นแหละโอเค เก่ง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  เออมาเลยมาเลย เก่งแล้วเก่งแล้วอะไรหัดว่ายน้ำเป็นแล้ว เออ เออ เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน น้ำลึกมากเลยนะงามโชคจมนะ งามโชคขาไม่ถึงดิน แช่เย็นสบาย อืม พี่เวียก็ร้อนเหมือนกัน ไม่ใช่ร้อนแต่แม่วาดกับบลาเด้อพี่เวียก็ร้อน กลางหูทำไมนั่น <laughs> งามโชคจมน้ำบ่ ปกติช่วงเดือนเมษานี้ น้ำจะแล้งนะจะแบบน้ำมูลจะแบบ แห้งนะคะ อันนี้แบบ น้ำล้นมาขนาดนี้เลย งามโชคเล่นน้ำสบายใจเลยนะคะ เออ เออฮิปโปโป ฮิปโปโปมาเล่นน้ำ เออเอาแม่วาดนอนแช่เย็นเย็นสบายสบาย แช่เย็นเย็นสบายสบาย เอาถูถูถู พี่เวียถูให้แม่วาดก่อน เออมุดแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว มุดอีกแล้ว อืม ดูค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้ ขึ้นมาแล้ว พี่เวียอ่ะมา โอ้ยดูทางขึ้นเขาดีๆไม่ยอมขึ้นน้องงามเนาะ เอาขึ้นไป แล้วทางขึ้นดีๆคือบ่ขึ้นโอ้ยคุกเข่าขึ้นค่ะดู ตีลังกาขึ้นเลย ตีลังกาขึ้นเลย ไปแล้วไปกันแล้วนะคะตอนนี้ ไปหาที่พักกันก่อนนะคะ โอ้ยอากาศร้อนมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ
กินหักเล่นทำไมนะฮะ เรายังอยู่หุ่นนะฮะรักหักเลยนะฮะ อ้าวมาอยู่ร่มแล้วนะครับ
อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่วาดให้หลากันด้วยนะคะ โอ้ ดูปะ พี่เวียลงก็ได้ลูก ลงให้เขาเดินกินเล็มหญ้า เล็มหญ้าเล็มหญ้า
กด subscribe ผมด้วยครับผม ครับ subscribe ให้ด้วยครับ subscribe ให้ด้วยครับ subscribe ให้ด้วย ให้ด้วยครับ subscribe อีกครับผม subscribe อีกครับผมไหน subscribe ไง ครับ ครับอีกครับผมครับ ครับ แล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
อยู่ร่ม
ถอยมา
ไปกับพี่เบียร์ กระเตาเนวัด ร้อนร้อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ เป็นกำลัง
หยุด